สวัสดีทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราออกทริปใหม่แล้วนะคะ เรากำลังจะไปภูทับเบิกค่ะทุกคน แต่ว่าเราใช้เส้นทางที่วิ่งจากชัยภูมินะคะ เข้ามาที่เพชรบูรณ์ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ น้องมีอาก็มาด้วยค่ะ มีอา no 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 นี่มีอาอยู่นี่ มีอาอยู่นี่ค่ะ ครั้งแรกกับการขับเส้นนี้นะ คือถนนเล็กมากแล้วก็แคบ ป่าเพียบเลย เราขับบนในป่าเลยนะ เนี่ยเวียนหัวแล้วกำลังไต่ ระดับลงไปนะคะ ลงเขาอยู่ทุกคน ตอนนี้เราก็จะใช้เส้น ชัยภูมิอำเภอภักดีชุมพลนะคะ มาโผล่ที่อำเภอวิเชียรบุรี แล้วก็ จะขึ้นไปภูทับเบิกนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ มาแวะ ซื้อกาแฟนะคะทุกคน นะปั๊มน้ำมันแถววิเชียรบุรีนะคะ ขับมาจากชัยภูมิ ผ่านอำเภอภักดีชุมพลแล้วก็ มาเข้าถนนคชเสนีไหม แล้วก็วิ่งคชเสนีแล้วก็วิ่ง เข้ามาที่ สระบุรีหล่มสักนะแล้วเราก็แบบง่วงนอนมากเลยมันมึนหัวมันขับรถลงภูเขา ก็เลยต้องมาหากาแฟเย็นๆนั่งพักในปั๊มนะทุกคน แล้วเราก็จะเดินทางต่อนะคะ ทุกคนขึ้นภูทับเบิกเนาะ น้องมีอา น้องมีอาได้กินอะไร ได้กินอะไรคะ เฮ้ย ป้อนกล้วยมีอาก่อน ป้อนกล้วยก่อนนะ นี่ เดินทางต่อแล้วค่ะทุกคนเดินทางต่อแล้ว ก็ ตอนนี้น่าจะอีก1 ชั่วโมงเรา น่าจะขึ้นไปถึงภูทับเบิกนะคะทุกคน แวะเติมน้ำมันก่อนขึ้นภูทับเบิกนะคะทุกคนเดี๋ยวไม่มีน้ำมัน
อีก 100เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสระบุรี-หล่มสัก ถนนสามัคคีชัย
เจอภูเขาแล้วทุกคนดูเราจะขึ้นไปบนโนนนะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับการขึ้นภูทับเบิกจะรีวิวการเดินทางขึ้นเหมือนเดิมนะคะทุกคน เนี่ยเริ่มตั้งแต่เจอเซเว่นเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้ามาในถนนนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะขับตามทางไปเรื่อยๆตอนนี้นะคะ เวลาบ่าย 3 โมงนะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 8 นะคะทุกคนแสงกำลังสวยเลยแดดแรงมากข้างล่างนะคะ เดี๋ยว ถ้าขึ้นไปอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ 20 องศานะคะทุกคน ไปกันเลยนะคะ ดูว่าเราจะเมาโค้งไหมนะคะ 111 โค้งที่ภูทับเบิกค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงอ่างเก็บน้ำ
ห้วยน้ำ
ห้วยน้ำ
เหี้ย
เฮีย โอ้อยากขำทำไมอ่ะตั้งชื่ออื่นไม่ได้หรอทุกคนอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเหี้ยพะนะ โอ้ยชื่อสไลด์ลงมาน่ากลัวอยู่นะโอ้ดูหินนั่นนี่ โอ้ my god ทุกคน ไม่ได้มาโดนแล้ว1 ปีทุกคน1 ปี โค้งแต่ละทีก็จะอ้วกแล้วทุกคนโอ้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  โอ้ย โอ้ยโค้ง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  โค้ง โค้งอีกโค้งอีก โอ้ โอ้ยมีอาช่วยเบรกหน่อยมีอา ช่วยเบรกหน่อย โอ้ย โอ้ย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 ทุกคน โอ้ยโอ้ย ไปดู เช็คสภาพรถรู้สึกว่าแปลกๆแป๊บหนึ่งนะทุกคน เนี่ยมันร้อนมากเลยอ่ะ ไม่ได้พักก่อนเหรอ พักมันหน่อยสงสารมันอ่ะ จุดพักรถนะทุกคน ก็ถ้าใครแบบว่าขับรถมาอยากพักตอนขึ้นไม่ไหวเนี่ย มันจะมีที่พักรถมีห้องน้ำให้นะคะ เนี่ยไปฉี่ปะ ตอนนี้ให้น้องมีอาพักนะคะ ให้พาเขาเช็คอินหน่อย นั่งรถมานานเมื่อยค่ะทุกคนมีอาเช็คอินแล้ว เดี๋ยวเดินขึ้นมาดูตรงนี้หน่อยให้รถมันพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถแล้วนะทุกคน เดี๋ยว มันจะมืดซะก่อนนะคะ ไปขึ้นรถกัน ไปแล้วเจอกันที่ภูทับเบิก โอ้ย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  โอ้ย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  จะขึ้นไหวไหมเนี่ยทุกคน นี่เป็นข้าวนะนี่ ปลูกข้าวบนภูเขา
ไม่ใช้น้ำไม่ใช้น้ำ
ฮะ มันไม่ใช้น้ำแต่ก็ผูกแบบขั้นบันไดอ่ะ อันนี้ข้าวปะเนี่ย
เกี่ยวละ เก็บเกี่ยว
เออเนี่ยเขาเก็บข้าวนะเนี่ย ใช่ใช่ข้าว วันนี้เมฆสวยนะทุกคนดูดิ ตอนนี้เวลาบ่าย 3:30 น.เนาะ คือละ1,200ตรงไหนอ่ะ โอ้ยอันนี้1,200นะทุกคนเนี่ยติดต่อได้นะว่าง ดาวใจไอหมอกนะคะคืนละ 1,200 บาทอยู่ทางขึ้นภูทับเบิกเลยนะคะทุกคน ก็มีบ้านพักสายลมภูทับเบิกนะ มีภูลอยฟ้าภูทับเบิก มีเริ่มมีไร่สตรอเบอรี่ปลูกแล้วนะคะ ด้านขวามือเป็นบ้านพักภูลอยฟ้านะทุกคนเนี่ย ให้ดู ถ้าใครได้ดูคลิปเราจนจบนะอยากมาเที่ยวนะจะรู้เลยว่าจุดไหนอะน่าพักจุดนี้น่าพัก บอกเลยแต่ว่ารถเข้ายากมาก เนี่ยรถมันวิ่งตลอดอะแล้วถ้าเกิดเราไปพักเนี่ยมันถอยตูดเข้าออกยากอะทุกคนแล้วก็มันอยู่ริมไอ้เนี่ยริมผามันก็แบบเสียวอยู่เด้อ
ริมผา เราก็อยู่นั่นทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยอะไม่ต้องไปไหนอะคือไม่ต้องถอยรถออกรถเข้าอะลำบากอะ มันเหมาะกับแบ็คแพ็คอะ เอาแดดมาแล้วแดดมาแล้ว ยังไม่ถึงนะทุกคนโอ้ยดอกไม้งามทุกคนเห็นปะเนี่ย โอ้ยงามอ่ะเขาเริ่มปลูกดอกไม้แล้ว อ่ะโค้งโค้งเข้าไป โค้งโค้งคลิปนี้น่าจะ15 นาทีได้นะทุกคนยาวก็ ต้องดูนะสำหรับใครที่อยากมาเนี่ยคือด้านขวามือนี่ก็สามารถลงไปถ่ายรูปแล้วก็ดูวิวได้นะแต่ว่าต้องดูความปลอดภัยในการจอดรถ เองนะทุกคน เพราะว่ามันอันตรายอยู่ ถ้ารถสภาพเครื่องไม่ดีมันไหลเด้อจะบอกให้อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นตลอดเวลา เนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะเป็นที่วิวนะเป็นดูวิว โอ้ทำไมมีขี้เหมือนขี้ช้างเลยวะ ตรงนี้สวยทุกคนอยากจะให้ทุกคนได้สัมผัสคือมันสูงเนาะ เขาไม่ให้เข้าแล้วอันตราย โค้ง นานๆจะมีรถลงมาสวนกับเรานะ ส่วนใหญ่ที่เจออุบัติเหตุนะจะเป็น1รถ ไหล2รถเบรกแตกเหรอ
อืม
คือแบบ
รถขาลง
รถขาลงอ่ะเบรกแตกนะทุกคน
ขาขึ้นก็ถ้ารถติดจะไหล
ขาขึ้น รถติดจะไหล ไหลนี่มันไหลจริงๆนะมันเป็นอุบัติเหตุเลย ตรงนี้เป็นอะไรเป็นขายของสตรอเบอรี่อ๋อโค้งหมายเลข3ตรงนี้สวยเนี่ยนี่เห็นไหมว้าวน่ามาเดินนะวิวอย่างเงี้ยจะสวยมาก บ้านเรานี่ก็สวยนะที่ เรื่องสภาพภูมิประเทศนะมันมีแดดไง ชาวเกาหลีเขาก็ชอบมาเที่ยวภูทับเบิกนะเพราะว่า เกาหลีอ่ะ ก็ประเทศเขาก็สวยงามอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาขาดแสงแดดมันหนาวแต่เขาขาดแสงแดดแต่ภูทับเบิกมันหนาวจริงมีแสงแดดมันครบไงเขาก็อยากมาแบบพักผ่อน สี่หลังนั้นน่าพักมากนะ คือวันนี้ฟันธง ว่างทุกรีสอร์ทอุ้ยเสียงอะไร นี่สี่หลังนั้นน่าพักนะ น่าจะ 2,500 ทุกคน บางทีมันก็ราคาแพงราคาถูกก็ว่ากันไปนะต้องเสิร์ชหา โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยเริ่มมึนงงแล้ว เริ่มเหงื่อออกมือแล้ว <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นรถ มันนานถึงนี่ ดูทุกคนตรงนั้นมันชันมากนะเห็นปะนะ มันชันจริงๆนะเนี่ยมันขึ้นยังไงอะ เนี่ยเอาจริง เนี่ยมันชันมากดูดิ นี่ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นคาเฟ่นะทุกคน คาเฟ่เป็น นั่งชิลเลยเห็นไหม โอ้มันสวยอ่ะนู่น สวยทีเดียวเลยน่าจะแพงอ่ะทุกคน ก็มีลูกค้าบ้างแล้วแล้วขึ้นยังไง เตะหมอกใช่ไหมเตะหรือแตะ แตะแตะแตะหมอกนะ
ทางมาสิ
ทุกคนแตะหมอกนี่นำเสนอนะก็คือวิวสวยมากแล้วแบบเหมือนเปิดใหม่นะเพราะปีที่แล้วไม่เห็นเด้อ7 นาทีแล้วทุกคนเมื่อไหร่จะถึง โอ้ยมีคาเฟ่หนึ่งเต็มค่ะเลิศมาก ขอให้กิจการปังๆนะคะ ตั้งแต่เนี่ยขับมาเนี่ยมีคาเฟ่เมื่อกี้ ไม่ใช่คาเฟ่ รีสอร์ทเมื่อกี้เต็มนะจ๊ะทุกคน ตรงนี้เป็นสถานีภูทับเบิกนะคะก็จะบริการที่จอดรถห้องน้ำ
เลี้ยวขวา
กาแฟร้านเสื้อผ้านะคะตรงนี้ก็เป็นอุทยานภูหินร่องกล้านะคะเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนะคะรีวิวขึ้นมาถึงภูทับเบิกแล้วนะคะเจอกัน คลิปไปรีสอร์ทนะคะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะเจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบาย